ครับการเลี้ยงผึ้งโพรงโพรงไทยโดยเฉพาะภาคใต้นี่มีผึ้งโพรงไทยเลี้ยงกันเกือบทุกหลังคาบ้านนะครับอุปกรณ์ที่สำคัญในการเลี้ยงผึ้งนี่ก็คือรังรังผึ้ง และก็ตัวสำคัญคือตัวตัวที่มีขาด้วยครับเพราะเราต้องตั้งขาไม่ให้มดมันขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นขาผึ้งแล้วก็เอาผ้ามาชุบน้ำไม่ให้ไม่ให้มดมันขึ้น แบบนี้ที่เราทำมันสะดวกในการย้ายครับเราย้ายไปเก็บน้ำหวานที่ไหนก็ได้แต่การย้ายผึ้งเนี่ยต้องย้ายเวลาตอนกลางคืนครับผมอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ เป็นไอ้เครื่องพ่นควันหรือเราเรียกว่า smoker ข้างในจะมีเป็นส่วน ตรงนี้เขาเรียกว่า เป็นตะแกรงติดกรองไม่ให้ไฟมันดับนะครับไม่ให้ถ่านมันมันไปอุดไปอุดช่องลมครับ แล้วก็ใส่ควันจุดจุดอะไรก็ได้เป็นเป็นไฟนะครับแล้วก็ใส่เหยื่อลงไปแล้วก็ ปั๊มลมพอปั๊มลมลมจะส่งมาตัวนี้แล้วมาที่ที่กระบอกตัวเนี้ยแล้วก็เราก็ไปพ่น ที่ตัวผึ้ง ครับตัวนี้เราเรียกว่า smoker หรือเครื่องพ่นควัน ทีนี้แปรงปัดผึ้งเวลาเลี้ยงผึ้งไปนานๆเราจะเอาน้ำหวานเราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวปัด ปัดผึ้งนะครับเราโดยที่เรายกคอนขึ้นมา ผึ้งมันจะเกาะอยู่ตรงนี้ครับมากเราก็ใช้แปรงปัดปัดไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าใช้มือจะอะไรมันไม่ได้ผึ้งปีกมันจะขาดหรือมันจะต่อยเราเอาเราก็ใช้แปรงแปรงนี้มันจะนิ่มนะครับแล้วก็ปัดปัดแล้วก็ไปตัดเอาน้ำผึ้งได้ แล้วก็ ไอ้ถุงมือครับ ถุงมือใช้สำหรับป้องกันผึ้งต่อย อันนี้ราคาในท้องตลาดหาได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างอะไรมีหมดครับ หาซื้อได้อันนี้ไม่เป็นปัญหาแต่ตัวนี้ลำบากหน่อยมันไม่ค่อยมีขายในท้องตลาดนอกจากที่ศูนย์หรือว่าที่บริษัทใหญ่ๆที่เชียงใหม่ครับเขามีขาย ครับแล้วก็ลวดสำหรับขึงคอนเมื่อกี้ครับ ใช้ลวดลวดสแตนเลสนะน้องอันนะ ลวดสแตนเลสนี่กิโลละเท่าไหร่น้องตอนนี้เขาขายกัน นี่กิโลหนึ่งห้าร้อยแปดสิบครับ ตามร้านวัสดุก่อสร้างไม่มีอีกต้องสั่งซื้อมาพิเศษ และก็แปรงปัดผึ้งเนี่ยอันนี้เป็นกักขังนางพญานะครับตัวเนี้ย เวลาเราเลี้ยงผึ้งเนี่ยส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะไม่ค่อยจับนางพญาเพราะมันจะหายากแต่ถ้าคนที่เลี้ยงนานๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าตัวไหนเป็นนางพญาตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นผึ้งงานตัวไหนเป็นผึ้งตัวเมีย เมื่อเราไม่เจอนางพญาก็ไม่เป็นไรให้เราใส่ถุงมือเนี้ยและกอบผึ้งที่เราจับมาครับมาใส่รัง ก็เป็นนั้นว่า ได้แล้วหนึ่งรังแต่ผึ้งอาจจะหนีหรือไม่หนีอยู่ที่อยู่ที่คนตัดอีกอยู่ที่ฝีมือเราแต่อันนั้นเราบังคับไม่ได้เพราะมันอยู่ที่ธรรมชาติของผึ้งบางทีมันไม่อยากอยู่กับเรามันก็ไปอยู่ที่อื่นแต่บางทีมันก็อยู่กับเรานะครับอันนี้เป็นถุงมือนะครับกันผึ้งต่อย และก็ กักขังนางพญา
วิธีใช้
วิธีใช้คือเราหานางพญาเจอแล้วนะครับ ให้เรายกคอนผึ้งมาเนี่ย เราพยายามหาให้ดีนะใช้ตัวนี้พ่นควันก่อนนะครับพอเราพ่นควันเนี่ยผึ้งมันจะกระจายออกพอกระจายออกนางพญามันก็จะรีบรีบคลานหนีพอเราเห็นปั๊บเราก็ครอบเอานางพญานะครับ ใช้ตัวนี้ครอบพอนางพญาเข้าไป เราก็ใช้ตัวนี้เอามือบีบเพื่อกันไม่ให้นางพญาออก ครับ พอเราได้นางพญาแล้วเราไปขังไว้รังเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วัน เพราะถ้าเราปล่อยเลยเนี่ยนางพญาที่มันอยู่ใหม่เนี่ยผึ้งพวกนี้จะกัดนางพญาพอสองสามวันผึ้งมันเนี่ยกับมันทำความรู้จักกันแล้ว เราก็ปล่อยได้มันก็อยู่ปกติแล้ว อันนี้เขาเรียกกักขังนางพญาเราไปแขวนไว้ในรังนะครับ